พวกเราอะค่ะก็เกิดมาตามผลบุญผลกรรมที่เราเคยทำไว้นะคะ แล้วสิ่งที่เป็นอยู่ในปัจจุบันวันนี้มันก็มาจากวิบากบุญวิบากกรรมที่เราเคยสร้างเคยทำมาตั้งแต่เราเกิดมาจนถึงณวันนี้ เพราะฉะนั้นเราไม่ได้เกิดมาเพื่อก้มหน้ารับกรรม เราไม่ได้เกิดมาเพื่อชดใช้กรรม เราไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นไปตามเวรตามกรรมนะคะ เราเกิดมาเพื่อได้รับโอกาส ได้มีโอกาส ได้แก้ไข แก้ตัว แก้การกระทำให้มันดีขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นนะทุกคนอ่ะจะมีบทเรียนมีข้อผิดพลาดจากอดีต แต่เราไม่จำเป็นต้องปล่อยมันเลยตามเลยนะคะ ในปัจจุบันผลที่รับมันก็คือผลจากอดีต แต่วันนี้นะคะ ถ้าเราเปลี่ยนแปลงแก้ไขนะคะ สร้างแต่กรรมดี พรุ่งนี้มะรืนนี้อนาคตข้างหน้าไม่ต้องกลัวเลยค่ะ บั้นปลายนะ ไม่มีตก ไม่มีหล่น ไม่มีทุกข์ ไม่มีสะเทือนนะคะ เพราะฉะนั้นเราเกิดมาเพื่อมีโอกาสได้สร้างกรรมดีใหม่ และอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญนะคะ การคิดของเรา บางคนเนี่ยระลึกสำนึกในตัวเองจนพร่ำโทษตัวเองซ้ำเติมตัวเองว่าเราเป็นคนผิดพลาดเราเป็นคนไม่ดีพร่ำพูดพร่ำบอกเสียงภายในหัวเนี่ยมันพร่ำบอกตอกย้ำอดีตอันเลวร้ายของตัวเราเองอยู่ตลอดเวลาหรือเวลาเจอใครเราก็นั่งแต่พูดแต่ความทุกข์ระทมขมขื่นของเราหยุดนะคะเพราะตราบใดที่เรายังคงพร่ำโทษตัวเราเองไอ้ดวงจิตที่อาศัยอยู่ในกายเนี่ยมันไม่ยอมอนุญาตให้ไอ้คนคนนี้ได้มีโอกาสได้เริ่มต้นชีวิตใหม่มันก็เท่ากับเราอะสาปแช่งตัวเองอยู่ตลอดเวลาทุกครั้งที่พูดถึงเพราะฉะนั้นเราทุกคนนะคะมาจากความผิดพลาดไม่ต้องตอกย้ำตัวเองไม่ต้องซ้ำเติมตัวเองแต่เปลี่ยนแปลงตัวเองเริ่มต้นใหม่ทำสิ่งใหม่ๆทำดีใหม่ๆเปลี่ยนการคิดการพูดการกระทำให้มันดีขึ้นทุกคนมีโอกาสได้แก้ไขค่ะอยู่ที่เราเร็วช้าก็อยู่ที่เรา นะคะเราเนี่ยคือคนหนึ่งเลยนะที่แบบโห เสียดายเวลาชีวิตมากอะแต่ทุกอย่างก็คือมันมีวันเวลาของมันนั่นแหละเมื่อก่อนเรานี่จะเป็นที่แบบว่าเป็นสิบสิบปีนั่งแช่งตัวเองอะทำไมชีวิตฉันต้องเป็นอย่างนี้ทำไมฉันต้องเจออย่างนี้ทำไมชีวิตฉันโหดร้ายอย่างนี้เฮงซวยนู่นนี่นั่นโอ้โหเป็นสิบกว่าปีอะมันก็ตามปากแช่งตัวเองตลอดเวลาทุกวี่ทุกวันกินไม่ได้คิดมากนอนไม่หลับพอวันหนึ่งเนี่ยมันถึงที่ถึงเวลากรรมมันเปิดเนาะให้ได้แก้ไขให้ได้รู้ให้ได้ทำนะคะ เราก็เอามาจากสื่อต่างๆเนี่ยแหละค่ะเพียงแต่เราฟังเราเห็นเราเอามาใช้อยากรู้เอามาลองพอลองแล้วชีวิตมันดีขึ้นมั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 นเออมันดีขึ้นจริงๆอ่ะไม่รู้จะอธิบายยังไงตั้งแต่นั้นหยุดค่ะ หยุดเลยหยุดพร่ำโทษตัวเองแต่ตื่นมาบอกกับตัวเองมีแต่ดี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 หมดให้พรตัวเองเลยค่ะให้พรตัวเองเลยนะคะจึงทำให้เราได้ตระหนักรู้ว่า จริงๆแล้วอ่ะ เราเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ไงหรอเราต้องขอบคุณแบบบรรดาโค้ชโค้ชทั้งหลายใครจะมองว่าไงอันนี้ความเชื่อส่วนตัวนะเราก็ไม่ได้เป็นคนที่เชื่ออะไรง่ายๆแต่มันก็ไม่ได้เป็นอะไรที่เลวร้ายที่เราจะเอามาฝึกในชีวิตของเราก็คนแรกคือครูลุง ครูลุงนะที่เปลี่ยนการคิดคิดบวกคิดนู่นเวลาน้ำเสียงอารมณ์เขาพูดมันทำให้เราแบบพอเราเอามาพูดมันเฮ้ยจิตมันฮึกเหิมว่ะมันพูดมันคิดคิดบวกใครจะบอกคิดบวกหลอกตัวเองไม่รู้เราทำแล้วชีวิตเราดีขึ้นเพราะหนึ่งเราไม่ไม่คิดร้ายไม่ไม่อะไรกับใครพอใจเราดีขึ้นเราจะสวดมนต์ยิ่งสวดมนต์ไหว้พระนะยิ่งเป็นบุญใสๆเป็นบุญดีๆแล้วพอเราสวดมนต์ไหว้พระเราพูดดีให้กับตัวเองมันก็เหมือนพรอันประเสริฐอะค่ะไม่ต้องไปขอที่ไหนอะต่อให้ได้พรมาจากพระอรหันต์ที่ไหนแต่ตัวเรายังไม่คิดไม่ดีหรือทำไม่ดีกับตัวเองอะยังไงพรนั้นมันก็ไม่บังเกิดถึงบอกไงคะใครจะบอกว่าคิดบวกโลกสวยสวยจริงๆค่ะชีวิตดีขึ้นจริงๆค่ะเพราะมันคือการให้พรที่ประเสริฐที่สุดกับตัวนี้ร่างกายนี้ดวงจิตนี้ลองทำดูนะคะพอเราคิดดีกับคนอื่นอ่ะเราก็ไม่มีศัตรูกับใครใจเรามันก็โปร่งใสเพราะอะไรไม่ได้ไปคิดเครียดแค้นชิงชังอะไรกับใครแล้วต้องหัดชื่นชมคนอื่นด้วยนะคะเวลาเรารู้เฮ้ยคนนั้นเขาแต่งงานเอายินดีกับเขาคนนั้นเขาถูกรางวัลยินดีกับเขาเฮ้ยคนนั้นเขามีชีวิตที่ดีขึ้นให้รู้จักชื่นชมยินดีกับคนอื่นเพราะสิ่งที่เราส่งออกออกไปมันก็จะกลับเข้ามาหาเราแต่ถ้าแบบว่าเฮ้ยคนนั้นเออเขาสวยจังโอ๊ยไปทำหน้ามาเฮ้ยคนนั้นเขาถูกหวยโอ๊ยก็ไอ้นู่นนี่อย่าไปคิดร้ายคิดอะไรไม่ดีกับใครนะคะเพราะสุดท้ายมันก็เด้งมาหาตัวเราเองเพราะฉะนั้นพอจิตเราดีเนี่ยนะคะไม่มีศัตรูค่ะเราไม่มีศัตรูกับใครและไม่มีใครเป็นศัตรูกับเรานะคะและเราก็จะเป็นมิตรกับผู้คนรอบข้างคนรอบข้างก็จะเป็นมิตรกับเรานะคะเราก็จะได้ไม่ต้องมาจิตขุ่นมัวคิดนู่นคิดนี่คิดระแวดระวังอะไรนะคะเพราะฉะนั้นนะคะลองลองลองทำดูแหละมันก็คือการพูดดีตื่นมาก็พูดดีเป็นสีแก่ปากเป็นสีแก่ตัวเองแล้วนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปเราเราไม่ว่างเนาะ